โอ้ย เมื่อย
ได้หยังมากิน
เว้ย ไปหาซื้อแนวกินมา ปั่นจักรยานเลาะนำแม่ค้า ได้ตำบักหุ่งนี่แหละ มันบ่มีหยังกินเนาะ มีแต่เมนูง่ายๆ ก็มีแต่ตำบักหุ่ง แล้วก็มีปลาดุก แล้วก็แกงหน่อไม้ เอา เปิดกินปะ
เปิดกิน เปิดกิน
เดี๋ยวเอาจักรยานไปเก็บซะก่อน เมื่อยคัก ปั่นจักรยานก็ได้
เอาถ้วยมาใส่ เดี๋ยวไปเอาถ้วยกัน
อ่ะ ไป เอาถ้วยก่อน เอาล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ อีกเทื่อหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เขยไทยสะใภ้ลาวกินข้าวอยู่แล้วพี่น้อง ยามเที่ยง ตำบักหุ่งซื้อเขา ขี่รถถีบไปเหมือนเมื่อยๆ เอาเทลง หิวข้าว กินก่อนเลยพี่น้อง อยากแฮง ตำบักหุ่ง ตำปลาแดกเนี่ย ใส่มะกอกนำ
แกงหน่อไม้ ก็ซื้อมาสองห่อนี่ค่ะ
บ่เน้นข้าวเน้นกับ
แกงหน่อไม้ โอ้
ใส่ชิมนะ
ข้นดีๆ เลย
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็ม โอ้ ง่ายๆ เลยพอดีกันนะ เอาลองก่อน
มาเด้อพี่น้องกินข้าว ตำบักหุ่งปลาดุกปิ้งกับแกงหน่อไม้
ใส่ได้ นัว แกงหน่อไม้ก็ได้
เจ้าไดเนี่ยโบ แซ่บไปเลย เจ้าไดเนี่ย
บ่ฮู้
รถเข็นบ่ ตัดไม้ออกกัน ดีๆ ง่ายๆ
บ่จักชื่อเพิ่น เห็นรถเข็นมาขายก็เลยซื้อนำข้างทาง ปลาดุก มะกอกส้ม คักอยู่ เนี่ย เบิ่งมะกอก
แซ่บเนาะ
แกงผักบุ้ง บรรยากาศข้างหม่องเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง
แกงหน่อไม้
ลองเบิ่ง
เพิ่นตำใส่ข้าวอันนี้เนาะ ข้าวเบียร์เนาะ ใส่ข้าวเบียร์นำเนาะ
แกง
เหนียวๆ ไหม ใส่ข้าวเบียร์มา
แกงแบบบ้าน แบบบ้านบ่าวบูกันสิละ
แกงบ้านๆ เลยเนาะ แซ่บเลย
ตำบักหุ่งกับนัวๆ
ย่านตักถึกตอนบักพริก นี่มีแต่แนวแซ่บๆ
ใส่เลย ปั่นไปถึงที่พูนไกลๆเนาะ
อยู่ทางพู้นบ่
แม่นเมื่อยกับเมื่อยฮ้อนกับฮ้อน แดดก็แฮงคัก
หม่องเฮ็ดงานมันหาแนวกินยาก
บ่ค่อยมีเจ้าใดเข้ามาขายจักเทื่อ วนปลาดุกครับ เอ้า แซ่บบ่
แซ่บอยู่เจ้านี่แซ่บอยู่
มื้อหน้าตำกินเองเนี่ย กำลังแซ่บก็ได้
ต้องซื้อมาแต่บ้าน ซื้อมานำ
อ๋อ
แถวนี้มันบ่มีขาย โอ้ น่าสิไปซื้อเครื่องมาตำกะเข้าตลาดเป็น 10 โลพุ้น
ปูนะ
อ่ะ ยำเบิดตัวเลยป่ะ
เข้ม ปูปลาร้าเข้ม เมนูปลายเดือนพี่น้องเอ้ย เงินเดือนยังบ่ทันออก กินตำบักหุ่งไปก่อน
นะ กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว
อาหารทางลาวก็คล้ายๆทางอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ อันเดียวกัน โอ้ เผ็ด บอกว่าบ่เผ็ด บ่เผ็ด
บ่เผ็ดเพิ่นแต่เผ็ดเฮา
แซ่บบ่ มื้อหน้าไปซื้อมาสู่กินเด้อ อย่าไปซื้อมาสู่กินหลาย
หาซื้อฮู้บ่ร้านใด
เออ เกียร์ทีไปเรื่อยๆ เด้อ มันย่างไปตามทางไปเรื่อย เห็นร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นก็ ย่างไปเรื่อยๆ เห็นร้านไหนซื้อร้านนั้น มันสั่งมาเมื่อย
มันเมื่อยเลยย่างแดดร้อนๆนะ
ออกกำลังกาย
จำน้ำจักบาทกันนะ
เอาเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเกลือ กินแน่สิได้ผิวพรรณดี
นึกว่าสิเสี่ยงบักพริกไว้ทางใต้ <laughs> โอ้ย มันบ่ทันแก่
บ่มี
บ่ทันได้แก่อยู่ หมากกระถิน
เอ้ย เอา
โอ้ อยากออกเบิด
หมากกระถินบ้านเฮา เดี๋ยวพอก่อน เนี่ย ใส่กับบักหุ่ง เปลือกมะกอก โอ้ สมคัก
อิ่มแล้วเด้บัดนี้
อิ่มแล้วเองเนี่ย
ลาพี่ลาน้อง
ลาด้วย
ไปแล้ว เดี๋ยว พี่นะ
กินแล้วก็ไปล้างพร้อม
จ้า เสียไปล้างอยู่ แต่คำคันสัตว์ <laughs> มันแซ่บ มันแซ่บ
อิ่มแล้วพี่น้อง เวลาเที่ยงสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนมื้อนี้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวโบ้ สาวพลอย เขยไทยสะใภ้ลาวพี่น้อง
จ้ะ
ก่อนสิไปก็อย่าลืมนะพี่น้อง กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนแหน่ เพจเว้าลิ้นพันกัน
<laughs>
สิ่งที่สำคัญคือกดกระดิ่งแจ้ง
แจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดคลิป
ใหม่ๆ ของเฮาสองคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ